ช่วงนี้มาเกาะติดน้ำท่วมในพื้นที่ภาคใต้โดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่างนะครับตอนนี้ท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ในพื้นที่ด้วยนะครับลงไปตั้งแต่เวลาประมาณสี่โมงกว่าๆนะครับตอนนี้ปฏิบัติภารกิจอยู่ในพื้นที่เดี๋ยวไปดูบรรยากาศสดๆในพื้นที่ครับ
จะไม่สะดวกกายนะนะครับแต่ว่าก็ก็มี อุปกรณ์อำนวยความสะดวกให้เราอย่างเต็มที่นะครับแล้วถ้าใครคิดว่าปลอดภัยแล้ว ก็ เรามาดูกันว่าถ้าอยากจะกลับบ้านก็ ก็ลองประเมินสถานการณ์ดูแล้วก็เรากลับกันนะครับ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาอยู่ไหนเอ่ยนี่อยู่ตรงนี้นะก็คอยดูแลอยู่ท่านนายกอบจของพวกพวกพวกเราทุกคนนะครับท่านนายก สุพิษนะครับให้นายกเทศบาลมาป่ะ โอเคนะแล้วก็มีอะไรก็บอกแน่ท่านสสสสที่โกถึก สมยศอะไรด้วยมีแต่คนรู้จักโกถึกนะครับเรียกสมยศเขาไม่หันนะแล้วก็ มีใครกัน ที่อยู่ใกล้ชิด ไม่เป็นไร ไอ้พวกผมไม่ต้องจำหน้าหรอกนะเอาคนที่อยู่ใกล้กับพวกเราทุกคนแต่พวกเราทุกคนเนี่ยนะครับท่านรัฐมนตรีอุตสาหกรรมรัฐมนตรีสาธารณสุขเราสั่งการไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะต้องให้การดูแลพ่อแม่พี่น้องอย่างดีที่สุดนะครับ แล้วก็มีรัฐมนตรีสมิดาต้องลงมาตรงนี้บ่อยนะครับพวกเราทุกคนก็ เอาละพวกเรามอมแมมได้พวกพวกนายกพวกรัฐมนตรีก็ต้องมอมแมมได้เหมือนกันนะครับมาช่วยกัน เราเอาชนะภัยธรรมชาติไม่ได้แต่เราต้องเอาใจใส่ซึ่งกันและกันนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความ มีขวัญกำลังใจที่ดีนะครับแล้วก็ เดี๋ยวเหตุการณ์ที่มันก็มันก็จะค่อยๆคลี่คลายไปนะครับแล้วผมก็จะเน้นย้ำให้ทางท่านผู้ว่าทางท่านนายกอบจ นะท่านสส นะโกถึกสมยศไพร่วงนะถ้ามีสส ก็ใช่ไหม ตาตาสีปานของพวกท่านทุกคนเนี่ยจะมาคอยดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะเร่งให้ทำการสำรวจ ทุกคนมีทะเบียนบ้านหมดใช่ไหม นะครับเดี๋ยวจะมีผมจะเร่ง เยียวยาค่าตอบแทนนะครับค่า อนุมัติค่าตอบแทนมาเยียวยาให้กับพวกเราหลังคาเรือนละ เก้าพัน บาท
เป็นบรรยากาศนะครับท่านนายกรัฐมนตรีอยู่ในพื้นที่เทศบาลนครนครหาดใหญ่นะครับก็ไปดูแลปัญหาน้ำท่วมในพื้นที่อย่างที่ท่านบอกนะครับว่าเอาชนะภัยธรรมชาติเนี่ยอาจจะไม่ได้นะครับแต่ว่าต้องเอาใจใส่ช่วยในพี่น้องประชาชนนั่นเองนะครับ